อ่ะสวัสดีครับจากนั้นต่อนะครับเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์รอบที่สองของวันนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายสองครึ่งช่องสามสิบหกถ่ายทอดสด เปิดหัวคู่แรกอิลิฟานกับทางด้านของมหัศจรรย์คู่นี้ต่อยกันมาแล้วไฟที่ผ่านมาล่าสุดที่เนี่ย พลิกไปพลิกมาไม่รู้ว่ากี่ตลบเลยวันนั้นนะครับสุดท้ายท้ายสุดอิลิฟานโอมสุราช ลูกชายของพี่โออิสระสอนพิชัยอยู่ทีมเดียวกับอาไอ โอมอ่ะ ไอเจ้าโอมอ่ะไก่ทองอ่ะที่น็อกที่ onelumpinee เมื่อคืนที่ผ่านมาน่ะนั่นแหละ อาจารย์นนท์ก็มานะครับ ครูบูมเรียนอยู่มสองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานีซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานี ทางด้านของอิลิฟานกับมหัศจรรย์ไฟที่ผ่านมาพลิกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตลบเลยพลิกไปพลิกมาและสุดท้ายท้ายสุดอิลิฟานนะครับ ครั้งที่ผ่านมามาต่อยไฟแรกวันนี้ไฟที่สองต่อยกับตัวเดิมมหัศจรรย์น้องชายของตำนานสยามของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่น เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาสิงห์สุราษฎร์ได้แชมป์ไปแล้วที่ราชดำเนินวันนี้ต่อยกันมาอีกทีคู่นี้ก็หลายตลบ ฝีมือเจอฝีมือเก่งเจอเก่งเลยเพียงแต่ว่าอิลิฟานชื่อเสียงบารมีมันยังไม่ใหญ่อยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานีอยู่ที่เดียวกับไก่ทองนั่นแหละในขณะที่ของวิทยาเพชรสี่หมื่นที่ผ่านมาผลงานก็ดีมาตลอดมีไอ้สมิงแดงแพ้ช่องเจ็ดสีอยู่ตัวเดียวเท่านั้น นะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาสิงห์สุราษฎร์น็อกน้ำพุเลย นะวันนี้ต่อยกันใหม่คู่นี้ก็ได้เสีย คู่นี้ได้เสียดูว่าเสือเอาใครดูว่าบรรยากาศเอาใครคราวที่แล้วเนี่ย แฟนมวยเนี่ยเชียร์อีลิฟานจนพลิกชนะเลย คราวที่แล้วมาต่อยไฟแรกนะคู่นี้ชิงจังหวะ ได้เสียเลยซื้อซื้อขายเอาเลย ซื้อขายเอาได้ทุกไม้เลยนะซื้อมาขายไปนะไม่ต้องวัด ถ้าจะชอบชอบมาตรจันมาตรฐานมันจะดีกว่าของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นเขานะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สองเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้อง กับทางด้านของเพชรสิงขรสอสมานกาเมน เพชรมรกตเมื่อก่อนอยู่พลังใหม่ อยู่ที่พลังใหม่เนี่ย ชุดเดียวกันมีสมิงสมิงเดชมีเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญสมิงเดชสองคนพี่น้องไปอยู่วอลุชาอย่างที่ผมบอกไปแล้วทุกครั้ง ส่วนเพชรมรกตมาอยู่กับพี่มนฤทธิ์ศิษย์พ่อแดงเทรนเนอร์มือดีเลยอยู่ที่ศิษย์สองพี่น้องรูปร่างสูงยาวใหญ่แต่เข่าในเหนียวตัวนี้ อ่อนนอกแข็งในเพชรมรกตแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยมีแพ้อย่างเดียวเพิ่งจะมา ล่าสุดนึง มาน็อกเจมส์ศักดิ์วันนั้นทีหนึ่ง อ่า ก่อนหน้านั้นก็น็อกซูเปอร์แบงค์ทีหนึ่ง ที่ตะวันนา วันนี้ต่อยใครต่อยเพชรสิงห์ขอน นะทางด้านของเพชรมรกตเตะเข่าในเหนียวแต่ว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่งจะมาเนี่ยชนะสองไฟที่ผ่านมาล่าสุดก่อนหน้านั้นแพ้มาตลอดชุดเดียวกับเชี่ยวชาญแล้วก็สมิงเดชนะอยู่กับพี่มนฤทธิ์พี่มนฤทธิ์ทำมวยดีนะ จำผมไว้เลยนะวันนี้ต่อยเพชรสิงห์ขอนเพชรสิงห์ขอนมวยขวาจังหวะแข้งขวาหมัดขวา แล้วเวลามันออกเนี่ยแน่นมากเพชรสิงห์ขอนสอสมานกาเมนเวลามันออกเนี่ยออกแน่นนะออกหนักออกได้แรง นะวันนี้ไปเพชรสิงห์ขอนแล้วก็คู่ที่สามฟ้าบุญมีกับทางด้านของลักชุมพรโอ้โหคู่นี้ ฟ้าบุญมีกับลักชุมพรฟ้าบุญมีอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์ นะหายไปนานเหมือนกัน หายไปนานเหมือนกันนะรู้สึกว่ามันแพ้น็อกแอโร่อะไรซิ่งมวยไทยที่ราชดำเนินเมื่อมีนาคมนู่นนะแล้วหายไป ฟ้าบุญมีเมื่อก่อนดังมากอยู่ในรายการศึกวันธงชัยนะครับไปเคลื่อนไหวอยู่ทางใต้ทีสองทีมึงรู้สึกว่านะมันจะได้ลำหนัก มันจะได้ลำหนักเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักแรงมากทั้งของฟ้าบุญมีเตี้ยลำลำหนักนะต้นต้นเนี่ยอันตรายหนึ่งสองสามเนี่ยลุ้นนับน็อกได้เลยนะครับ ส่วนรักชุมพรหรือว่าจากตาเล็กทุกคนรู้อยู่แล้วรักชุมพรนะครับเขาเกมกระดูกดีของพี่ตู่เขา นะของพี่ตู่เมื่อก่อนเคยมาซ้อมอยู่วออรุชาตอนนี้กลับไปซ้อมที่บ้านแล้วอยู่ที่ ไอ้บกชชุมพรนั่นแหละนะตัวนี้เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในได้เตะเข่าในดีนะครับแต่ว่าต้นต้นอันตราย นะต้นต้นอันตรายนะครับ คู่รองของเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์วันนี้เข้าทางด้านของฟ้าบุญมีไปก่อน เข้าทางด้านของฟ้าบุญมีไปก่อนนะครับ ส่วนคู่เอกดาบดำกับเด็กดอย เด็กดอยของเจ๊นุ่มนิ่ม ของเจ๊นุ่มนิ่มสี่ห้าตัวดังๆตัวท็อปของค่ายเนี่ยคนละสไตล์คนละทรงหมดเลยยกคีรีมวยเข่ายกคีรีชนะวันก่อนที่ช่องเจ็ดสีราชเดชมวยซ้ายจัด ลุ่งเรืองเล็ก แล้วก็เด็กดอย สี่ห้าตัวเนี้ยตัวท็อปของค่ายเนี่ยคนละทรงหมดเลย เด็กดอยวันนี้ ล้างอายแทนเพื่อนร่วมค่ายลุ่งเรืองเล็ก ซึ่งแพ้ทางด้านของดาบดำมานะเด็กดอย ทรงมันไม่ค่อยสวยแต่อาวุธมวยมันแรงเด็กดอยหมัดกับศอก อันตรายมากหมัดกับศอกอันตรายมากผมบอกไว้ก่อนเลย นะวันนี้แต่ว่าถ้าไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกปลายปลายเหนื่อยนะ ปลายปลายเหนื่อยนะครับเด็กดอยเนี่ยต้นต้นได้ลุ้นเลยลุ้นหมัดกับศอกเนี่ย ลุ้นนับน็อกได้เลยนะครับเด็กดอยเข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกก็ปลายปลายดาบดำเหมือนกับโชคดีนั่นแหละเหมือนกับโชคดีนะเหมือนกับโชคดีกับเทพคามินหรือว่าสัมปางามนั่นแหละเหมือนกันนะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ